คุณเชื่อกันไหมครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรามันคือการนอน แล้วก็การตื่นแต่เช้า คุณเคยสังเกตไหมว่า วันไหนที่คุณนอนไม่พอหรือว่านอนน้อย วันนั้นทั้งวันมันจะเป็นวันที่คุณเพลียมาก คุณเหนื่อยมาก คุณอยากจะกลับไปนอน ดังนั้นวันนี้นะครับผมจะพามาคุยเรื่อง ทำยังไงให้คุณกลายเป็นคนที่ตื่นตั้งแต่เช้า โดยที่ตื่นมาแล้วเนี่ยไม่เพลียแล้วก็ไม่เหนื่อย ไม่ง่วงด้วย คุณกำลังฟัง CYB Podcast ควบคุมสมอง ควบคุมความสำเร็จ ผมไปอ่านเจอบทความในเว็บ lifehack.org นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น productivity boost ซึ่งผู้เขียนก็คือคุณ Kyle Pott หรือว่า Kyle Pott นั่นแหละ ผมจะเรียกสั้นๆว่าคุณพอตละกัน คุณพอตเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้วิธีการ productivity boost เนี่ยจนทำให้ตัวเองสามารถที่จะตื่นตีห้า อย่างต่อเนื่องมา1ปีนะครับ โดยที่ตื่นมาแล้วเนี่ย เขาไม่ต้องทำการ snooze หรือว่าเลื่อนนาฬิกาปลุกเลย คือนาฬิกาปลุกปุ๊บเนี่ย ก็ตื่นได้เลย แล้วคุณพอตก็ยังบอกอีกว่าผมไม่เคยงีบแล้วก็ไม่เคยเหนื่อยระหว่างวัน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่วิเศษมาก เพราะเราส่วนมากเนี่ยจะชอบ ง่วงแล้วก็ เหนื่อยเพลียระหว่างวันจากการตื่นเช้าเกินไป โดยคุณพอตเนี่ยเขาได้แนะนำ5เทคนิคที่จะช่วยให้คุณสามารถกลายเป็นคนที่ตื่นแต่เช้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่โมงก็แล้วแต่ แต่ในบทความเนี่ยเขาบอกว่า วิธีกลายเป็นคนที่ตื่นตีห้านะครับ ดังนั้นผมจะเอา หลักเกณฑ์ของคุณพอตละกัน นั่นก็คือตื่นตีห้านะครับ โดยเทคนิคนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะ นอนกี่โมงก็แล้วแต่ คุณจะสามารถกลายเป็นคนที่ตื่นตีห้าได้ โดยการนำเทคนิค 5 เทคนิคนี้ไปใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 relocate your alarm clock หรือว่าย้ายตำแหน่งนาฬิกาปลุกของคุณซะ คุณพอดบอกว่าสาเหตุหลักๆที่ ทำให้คนเราไม่สามารถที่จะตื่น แล้วก็ลุกออกจากเตียงได้ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมี นาฬิกาปลุกอยู่ใกล้ตัวเกินไปตอนเราหลับ ซึ่งพอเราตื่นมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราติดนิสัยในการเลื่อนปลุกนะครับ ดังนั้นการย้าย location เนี่ย มันจะทำให้การ snooze หรือว่าการเลื่อนปลุกเนี่ยทำได้ยากขึ้น คุณพอดยังบอกด้วยนะครับว่าเขาเอานาฬิกาปลุกเนี่ยเอาไปไว้ในห้องน้ำแล้วก็พอตื่นมาแล้วเนี่ยก็เดินไปปิดนาฬิกาในห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำเลยนะครับ ของเราคงไม่ต้องขนาดนั้นเนาะ ต่อไปข้อที่ 2 scrap the snooze หรือว่า เลิกเลื่อนปลุกซะ อันนี้สำหรับบางคนอาจจะยากสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะหัดตื่นเช้าเนี่ย ผมคิดว่าค่อนข้างจะยากเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าคนที่มี นิสัยติดตัวที่ชอบเลื่อนปลุกอยู่ประจำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อีก 5 นาทีอีก 10 นาทีเนี่ย การทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราติดเป็นนิสัย แล้วก็ทำให้คุณไม่สามารถตื่นเช้าตามเวลาที่คุณต้องการได้ คุณพอดแนะนำว่าให้หาซื้อนาฬิกาที่ snooze หรือว่าเลื่อนปลุกไม่ได้ไอ้พวกนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะ ให้คุณไปหาซื้อมาเรือนละไม่กี่ร้อยนะครับ ลองสั่งตาม Lazada Shopee ก็ได้นะครับ ข้อที่ 3 Change up your buzzer หรือว่า เปลี่ยนเสียงปลุกซะ โดยธรรมชาติแล้วคนเราเนี่ยจะไม่ค่อยจะเปลี่ยนเสียงปลุกเนาะ เพราะว่าเราคิดว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างจะจำเป็นต่อการตื่นของเรานะครับ ถ้าเสียงปลุกคุณมันเป็นแบบเสียงที่แบบชวนนอนอ่ะ มันก็จะทำให้คุณ ไม่อยากตื่นอ่ะ คือมันเคยมีคนเอาเสียงปลุกของ Android กับ iOS เนี่ยมาทำเป็นมีมด้วยนะใน TikTok ผมเคยเปิดเจอเสียงของ Android เนี่ยคือ ปลุกมาแล้วเนี่ยอารมณ์ดีนะครับ คนตื่นเนี่ยอารมณ์ดีสดชื่นเดินร้องเพลง แต่ของ iOS เนี่ยตื่นมาเหมือนระเบิดลงอ่ะ นั่นแหละ ถ้าใช่ดีเอาเสียงที่มัน hardcore ไปเลย หรือว่าเอาเพลงที่มันแบบ ปลุกใจไปเลย อันนี้จะดีมากนะครับ โอเคนะ ข้อต่อไปข้อที่ 4 make a puzzle หรือว่าสร้างปริศนา ปริศนาคืออะไร มันไม่ใช่ว่าให้คุณไปเล่นเกมในโทรศัพท์นะ แต่มันคือการเล่นซ่อนหากับโทรศัพท์หรือว่านาฬิกาปลุกของคุณ คุณพอดบอกว่า ให้หาที่วางนาฬิกา ให้แบบเวลาเราตื่นมาแล้วแบบปิดยากๆอ่ะ เช่น ในลิ้นชักที่ต้องใช้กุญแจเสียบแล้วก็เปิดอ่ะ นั่นแหละ คุณ ก่อนนอนอ่ะ คุณเอานาฬิกาปลุกหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปในตู้เลย แล้วก็ล็อกกุญแจ แล้วเอากุญแจนั่นอ่ะไว้ในที่ที่มันหยิบยากขึ้นไปอีก นั่นแหละคือ puzzle หรือว่าปริศนาที่คุณพอดหมายถึงนะครับ ผมคิดว่าพอถึงข้อนี้เนี่ยก็คงจะตื่นกันแล้วละมั้ง คงไม่มีใครปิดนาฬิกาแล้วก็ลุกไปนอนต่อหรอกเนาะ หรือว่ามีนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้ว่าคุณก็ขี้เซาขนาดนั้นนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 get into a routine หรือว่า ทำสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้เป็นกิจวัตรเป็นนิสัย เพราะว่าพอเวลาที่คุณทำทุกวันทำทุกวันเป็นเดือนเป็นปี คุณจะตื่นเองโดยอัตโนมัติ นะครับ ซึ่งคุณพอดก็ได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า เราควรจะนอนให้พอด้วย ไม่ใช่ว่าตั้งปลุกตี 5แต่ว่านอนตี 3อันนี้ก็ไม่ใช่ คุณต้องดูด้วยว่าคุณนอนพอหรือเปล่า บางคนอาจจะต้องการ 4-6 ชั่วโมงนะครับ เหมือนตัวผม ผมนอนแค่ 4-6 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับบางคนอาจจะต้องการ 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครั ซึ่งคุณก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าสามารถนอนได้กี่ชั่วโมงกันแน่นะครับ ทีนี้คุณพอดก็ได้ทิ้งท้ายของแถมไว้ นั่นก็คือ have a reason หรือว่ามีเหตุผลที่จะตื่น มีเป้าหมาย มีแรงจูงใจที่จะตื่น เช่น ตื่นมาเพื่ออะไร ตื่นมาเพื่อวิ่งตอนเช้า หรือว่าหาในสิ่งที่คุณอยากทำตอนเช้า ไม่ใช่ว่าคุณตื่นมาแล้วคุณมานั่งเฉยๆ มันก็ไม่มีแรงกระตุ้น ไม่มีแรงจูงใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้หาเหตุผลที่คุณจะตื่นขึ้นมาด้วย ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วก็มานั่งถ่าย Facebook อันนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ คุณจะตื่นเช้าเพื่อที่จะมานั่งเล่น TikTok มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบหนึ่ง ข้อ 1 ย้ายตำแหน่งนาฬิกาปลุกของคุณนะครับ ให้อยู่ไกลจากคุณที่สุดจากที่คุณนอน ข้อ 2 เลิกเลื่อนปลุกซะ คุณพอแนะนำว่าให้หาซื้อนาฬิกาปลุกที่มันเลื่อนปลุกไม่ได้นะครับ ข้อที่ 3 เปลี่ยนเสียงนาฬิกาปลุกซะ หาเสียงที่มันกระตุ้นให้เราตื่นได้ ไม่ใช่เสียงเพลงเบาๆ ไม่งั้นคุณก็จะหลับไปพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกนั่นแหละ ข้อที่ 4 สร้างปริศนา หรือว่าเอานาฬิกาปลุกเนี่ยไปไว้ที่ที่มันปิดยากที่สุด เช่นในห้องน้ำหรือว่าในตู้ที่มันมีกุญแจล็อกนะครับ หรือว่าเอาไว้ในตู้เซฟก็ได้นะครับ ข้อที่ 5 ทำสิ่งที่พูดมาทั้งหมดทุกวันจนเป็นนิสัยนะครับ ส่วนของแถมก็คือมีเหตุผลที่จะตื่น คุณจะตื่นขึ้นมาทำอะไรนะครับ ต้องมีเหตุผล ต้องเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะทำในตอนเช้านะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ